ทีมชาติอะไรพี่
ทีมชาติไทยพี่เตะฟีฟ่าเดย์
อ่ามองในฐานะที่เป็นรุ่นพี่อะค่ะมองยุคนี้ยังไงบ้าง
ครับก็ส่วนตัวก็คิดว่าน้องๆหลายๆคนก็เหมือนได้รับโอกาสใครที่โชว์ฟอร์มดีในลีกก็ได้รับโอกาสมากขึ้นก็ ก็ดีใจครับที่โค้ชเหมือนกับว่ากำลังสร้างขึ้นลูกใหม่ ก็แน่นอนก็อยากจะให้น้องๆตั้งใจในวันที่ได้รับโอกาสแล้วก็อยากจะโชว์ให้โค้ชอิชิเห็นว่าน้องๆพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาเป็นทีมชาติชุดใหญ่ก็อยากให้น้องๆเต็มที่ครับก็ ในฐานะที่พวกผมก็เหมือนกับว่าเป็น เหมือนโตแล้วเหมือนเป็นเป็นรุ่นปลายรุ่นแล้วก็อยากจะให้น้องมีโอกาสแล้วก็อยากให้ทำให้เต็มที่ครับผม
ครับก็ เอ่อพี่ก็ให้กำลังใจน้องๆนะครับ เพราะว่า เอ่อคนที่ไปรับใช้ชาติก็เหมือนทั้งเสียสละ แล้วก็ทำประโยชน์ให้ทีมชาติด้วย แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสโมสร แล้วก็แฟนบอลชาวไทยด้วย ก็ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ขอให้กำลังใจก็ทำให้เต็มที่ต่อสู้กับทุกอย่างครับ ครับผม
พี่พี่สองคนมองสองเกมนี้ยังไงบ้างคะที่ไทยเจอรัสเซียแล้วก็เจอเวียดนาม
ก็ส่วนตัวผมก็คิดว่ามันก็เป็นเกมที่ดีทั้งสองเกมเลยนะครับไม่ว่าเราจะเจอกับเวียดนามเวียดนามก็เป็นระดับท็อปของอาเซียนอยู่แล้วก็ เราไปเล่นที่บ้านของเขาด้วยก็คิดว่าเป็นแรงกดดันที่ดีเลยเพราะว่า เราก็ต้องเจอกับแฟนบอลที่เขาเข้ามาให้กำลังใจทีมของเขากันหนาแน่นก็ถ้าน้องๆก้าวผ่าน เกมนี้ไปได้ก็มันจะทำให้น้องๆสามารถไปพิสูจน์ตัวเองได้ในอีกหลายหลายๆเกมแล้วก็เกมที่จะเจอกับรัสเซียก็ ผมคิดว่าเป็นมันไม่สามารถหาเกมอุ่นเครื่องแบบนี้ง่ายๆก็อยากจะให้น้องๆทำให้เต็มที่ครับผม
ใช่ครับ มันก็เอ่อถือว่าเป็นประสบการณ์ต่อยอด เอ่อแข่งขันในรายการจริงต่อไปนะครับ ก็ของของแต่ละคนนะครับ ก็ก็สองนัดนี้ก็มีมีแต่ประโยชน์ครับ ก็ผลยังไงก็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 ไม่เป็นไรครับ ก็เอาใจช่วยครับ
เต็มที่ครับ
เต็มที่ครับ
พี่พี่สองคนฟันธงสกอร์หน่อยค่ะรัสเซียกับเวียดนาม
รัสเซียกับเวียดนามเอาเราเจออะไรก่อนเลยเวียดนาม
เอาเอาเอาเป็นสกอร์ไทยรัสเซียก่อน
ไทยเราเจอรัสเซียก่อน
ใช่ครับ
ก็คิดว่า รัสเซียมาชุดใหญ่เลยใช่ไหมพี่
เล่นในเล่นในลีกเลยเล่นในแชมป์
ก็ อ่า ก็ก็ยังเชื่อว่าศักยภาพนักฟุตบอลน้องๆเราก็คิดว่าน่าจะ ยันเสมอได้นะพี่ ยันเสมอหรือมีแต้ม
พอเท่าไหร่
สกอร์ หนึ่งหนึ่ง
พี่แชมป์คะ
แต่ว่ามันต่อเวลาป่ะจุดโทษเราไม่รู้โอเค
ก็เหมือนกันนะครับ พี่ก็เชื่อมั่นในตัวนัก นักฟุตบอลทุกคนนะครับ น้องๆทุกคน ของพี่ให้ชนะหนึ่งศูนย์
เออ
one zero
แล้วไทยกับเวียดนาม
แน่นอนครับไทยครับผม
สกอร์เท่าไหร่คะพี่
สองศูนย์ครับผม
พี่แชมป์เท่าไหร่คะ
สองศูนย์เหมือนกันครับ
โอเคขอบคุณครับ
ทัวร์จะได้ลงสองคันครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ